ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมผอ.ศรีนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมางานวันเด็ก สนามกีฬาบ้านฉางครับผมเดี๋ยวไปชมกับผมเลยครับว่าจะเป็นยังไงครับผม ครับเราก็มาถึงจุดแรกนะครับ จุดลงทะเบียนของเด็กๆและผู้ปกครองนะครับ ตอนนี้เราจะพาทุกๆท่านมาดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถามน้องเขาดูว่าเขาลงทะเบียน ลงทะเบียน ให้เด็กๆหรือผู้ปกครองไปทำอะไรนะครับ ครับขออนุญาตขอขออนุญาตครับนี่คือลงทะเบียนให้ให้ผู้ปกครองแล้วก็เด็กนี่เอาเอาไปทำอะไรครับเนี่ยคือลงทะเบียน
อ่าเด็กแผ่นนี้คือเรามาลุ้นรางวัลที่บนเวทีมีจักรยานมีตุ๊กตามีอะไรเลยค่ะ มาจับฉลากกันค่ะ บนเวที
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับ เอฟ ซี รู้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือเรามางานวันเด็กคือวันนี้มาจุดแรกคือ การลงทะเบียนของเด็กๆกับผู้ปกครองนะครับ เพื่อไปรับรางวัล ครับวันนี้ผมผอ.ศรีก็จะพาทุกท่าน
ต้องอยู่ภายในงานนี้ค่ะ
มาดูงานวันเด็ก วันนี้ว่าเด็กเขาจะมีความสุขขนาดไหนครับ เราจะพาเข้าไปชมในงานเลยนะครับ ที่สนามกีฬาครับตามผมไปครับผม ครับขอบคุณมากนะครับ ที่ให้รายละเอียดครับผมจากช่องของผอ.ศรีนะครับ ขอให้ติดตามด้วยนะครับผมครับผม ครับตอนนี้ก็ งานของเราก็จะคึกคืนอยู่นะครับ เพราะเด็กเยอะแยะเลยวันนี้เป็นงานวันเด็ก ครับผู้ปกครองทุกๆท่านก็คงจะดีใจกับบุตรหลานของท่านนะครับวันนี้ มันเป็นงานของบุตรหลานของท่าน ในทุก ทุกพื้นที่ในประเทศไทยของเราวันนี้ก็คงจะ คึกคืนอยู่ไม่แพ้กันนะครับ เพราะว่าเป็นงานวันเด็ก ครับเราก็ได้เดินเข้ามาในงานแล้วนะครับ มาเดินเข้ามาทางจุดแรกครับ มาดูอาหาร อาหารการกินของเด็กๆนะครับ วันนี้ ครับทำทำแจกเด็กๆใช่ไหมครับวันนี้ ครับนี่นะครับครอบครัวครอบครัวรูปหล่อนะครับทำอาหารแจกเด็กๆนะครับ วันนี้เป็นวันเด็กวันเด็กแห่งชาติของเรานะครับ ครับวันนี้เด็กๆเขาก็จะมีความสุขของเขาแล้วครับ เพราะว่าเขาจะได้ กินอาหารหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทาง คณะกรรมการหรือว่าทางเทศบาลทำมาไว้ เตรียมไว้ให้เด็กๆทุกคนได้กินได้รับประทานกันครับ ครับผู้ปกครองก็มาด้วยกัน มาด้วยเยอะแยะเลยครับวันนี้ ดูนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะโชว์มุมสูงให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ดูนะครับทุกท่าน ก็คงจะได้เห็นได้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นงานวันเเด็กของเทศบาลตำบลบ้านฉางนะครับ ครับผมจะพาทุกท่านเข้ามาดูในงานนะครับ คนเยอะแยะเลยครับผม เป็นกิจกรรมของเด็กๆทุกคนนะครับวันนี้ ผู้ปกครองเราก็มาดูได้นะครับ ก็มาพาบุตรหลานของท่านมาดู ครับผม ดูนะครับ เด็กๆผู้ใหญ่ก็มีเด็กๆก็มีนะครับวันนี้ ดูนะครับในงานของเราวันนี้ คนเยอะแยะเลยครับ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มคนเริ่มทยอยเข้ามาและอีกหน่อยก็จะแน่นเต็มแล้วนะครับสนามกีฬาแห่งนี้ ครับผม
อะไรเช่นดิฉันส่งคำถามให้ตัวเองต้องขออภัยนะคะและนี่คือความสามารถของน้องๆค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
ดูนะครับ อ่า อยู่ไหน มีเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะให้ขึ้นไปแสดงความสามารถเลยเดี๋ยวพ่อจะไปดูเอง
เมืองบ้านฉางนั่นเองค่ะ
ครับ
เอาล่ะ
เทศบาลเมืองบ้านฉางนะครับ วันนี้คืองานวันเด็กนะครับเด็กมีมีหน้าที่อะไรครับรู้หรือเปล่า เด็กๆรู้หรือเปล่าครับ เด็กๆเขาคงจะรู้นะครับรู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี มีคุณธรรมครับ คำขวัญของเด็กๆครับผม
สังกัดเทศบาลเมืองบ้านฉางและโรงเรียน
ดูนะครับ
เมืองบ้านฉางค่ะสำหรับในตอนนี้จุดต่างๆนะคะก็ร่วมกิจกรรมกันคึกคักมากๆเลยค่ะ
ครับ
สำหรับกิจกรรมนั้นก็ขอความร่วมมือผู้ปกครองนะคะให้น้องๆเข้าแถวเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยแล้วเราก็จะได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ
มาวันนี้เราก็ ผมผอ. ก็พา ทุกๆท่านมาดูนะครับ มาดูด้วยกัน
ท่าน
มาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อผมพา เอฟ ซี มาเบิ่ง งานวันเด็กมานี่
นี้เราจะจับรายชื่อขึ้นมาค่ะท่านนายอำเภอบ้านฉางจับมาเป็นชื่อสำหรับคนที่มาลงทะเบียนแล้วเขียนชื่อ
ครับมีรางวัลด้วยนะครับ
ลงไปในกล่องนะคะชิงโชคนี้แล้ว
มีรางวัลสำหรับเด็กนะครับ ดูนะครับเด็กๆเขาจะมีความสุข
เอาละค่ะ รายชื่ออยู่ในกล่องนี้แล้วนะ
มีรางวัลสำหรับเด็กครับ
ภาชนะเราเป็นโปร่งใสเดี๋ยวจะว่าไม่ ไม่เที่ยงธรรมฉะนั้นเราจะเปลี่ยนจากภาชนะโปร่งใสเป็นภาชนะทึบแสงค่ะเพื่อให้ท่านประธานในพิธีได้สามารถกวนรางวัลได้
ดูนะครับ เสียงดังมากนะครับ วันนี้
เอาละค่ะ รายชื่อของน้องๆยังไม่หมดค่ะ
ผู้ปกครองพาลูกหลานเข้ามา
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง เราปิดรับแล้วนะปิดรับแล้วนะรอบแรกเดี๋ยวรอลุ้นอีกครั้งหนึ่งในรอบที่สองหลังเวลาสิบนาฬิกาสามสิบนาทีเราจะแจกจักรยานที่เหลือบนเวทีกันอีกฉะนั้นตอนนี้แจกกันคันเดียวก่อนเลยนะคะ
เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ ทางเข้าเรามีสองทางนะครับทางลงทะเบียน ทางด้านซ้ายด้านขวานะครับ มีสองทางครับ มีทาง
เอาละค่ะ
กรม
เดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีมาเตรียมหน้าเวทีกันได้เลยสำหรับรอบแรกในการแจกรถจักรยานคันนี้หน้าเวทีค่ะ
ยุทธการก็เอาอาวุธมาให้ เด็กๆได้ดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดู ว่ามันจะเป็นยังไง
ดีค่ะหนึ่งเดียวเท่านั้นก่อนในช่วงนี้
ครับเรามาดู
รับรถจักรยานคันนี้กลับบ้านไปค่ะ
ของ ทางกรม
ขอบพระคุณท่านค่ะ
ทหาร
ผู้ที่โชคดีตัวจริงเสียงจริงนะคะมาแสดงหลักฐานด้านข้างเวทีแล้วเดี๋ยวขึ้นรับ
เอา มาให้เด็กๆได้ดูกันนะครับ ให้หนูๆน้องๆ เขาได้ขึ้นจับขึ้นบายดู
รางวัลค่ะแล้วก็ขี่จักรยานคันนี้กลับบ้านได้เลย
ว่า จะเป็นยังไง ครับก็
เด็กชาย
ผมก็ไปขออนุญาต
เด็กชายปุณแสงอุตสาค่ะ
ทาง ที่ควบคุมแล้วนะครับที่ควบคุม ดูแลเด็กๆอยู่ใกล้ๆเขาก็บอกว่าถ่ายได้
เด็กชายปุณ แสงอุตสาอยู่ในงานนี้ไหมคะ
ก็โอเคผมก็
เด็กชายปุณ
เรียบร้อย
แสงอุตสาได้รับรถจักรยานจากท่านนายอำเภอหนึ่งคัน
ครับผม
ผู้ปกครอง มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
มีสองที่นะครับมีสองท่าน
ทุกคนรออยู่ค่ะคุณพ่อค่ะคุณพ่อแสดงหลักฐานเลยค่ะ
เดี๋ยวจะขอถาม
บัตรประชาชนคุณพ่อก็ได้ที่เป็นนามสกุลเดียวกัน
น้องๆทหารเขาดูนะครับ
คุณพ่อคะกฎกติกา
ได้ ครับ ดูนะครับ
เชิญค่ะ คุณขานี่ไม่ใช่คุณแม่เด็กนะคะ
เขากำลังขึ้นปั่นอยู่นะครับ
เป็น หัวหน้าส่วนของเทศบาลเมืองบ้านฉางเราค่ะ คุณแม่ขาเด็กไปด้วยค่ะเดี๋ยวไม่มีเด็กค่ะ วันนี้มอบจักรยานค่ะท่านพงศ์
ครับ กิจกรรมแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ ครับผม
คุณพ่อและน้อง
กิจกรรมการแสดงยุทโธปกรณ์ที่เอามาให้เด็กๆดูนะครับ ให้ผู้ปกครองได้ดูด้วย
ค่ะและขอกราบขอบพระคุณค่ะท่านนายอำเภอท่านประธานสภาเทศบาลเมืองบ้านฉางท่านสทสมชายวิสุทธิ์กุลนะคะที่ให้เกียรติร่วมแสดงความยินดีค่ะ
ครับผม มาดูกันนะครับ ตำรวจตอนนี้ก็ คึกคืนอยู่ไม่เบานะครับ
และ สำหรับการมอบรถจักรยานอีกหนึ่งคันนะคะพร้อมแสดงความภูมิใจค่ะท่านสทนะคะ
มีเด็กๆขึ้นไปก็ นายทหารก็จะยืนอยู่ข้างๆครับกลัว
ณัฐวุฒิตั้งเนตรวิไล
เด็กๆตกกลัวเด็กๆกลัว
นำจักรยานใหญ่ๆมาท่านสทณัฐวุฒิตั้งเนตรวิไลและรถจักรยานนะคะอีกหนึ่งคันค่ะโดยท่านสทโก
อันตรายจะเกิดขึ้นกับเด็ก ครับผม เดี๋ยวอะไรครับครับผมขอถามท่าน หัวหน้าใหญ่นะครับขอถามหน่อยเนาะครับผม อุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ ครับผม
อุปกรณ์คันนี้เอามาจากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งครับ
ครับผม อุปอาวุธไอ ยุทโธปกรณ์นำมาจากหน่วยงาน กองเรือยุทธการใช่ไหมครับผม
หน่วยงานต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งของกองทัพภาคสองครับ
ครับผมก็ทุกท่าน เอฟ ซี ได้ยินแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นงานวันเด็กนะครับทางหน่วยงานยุทโธปกรณ์เอามาจาก ทาง ทางกรมที่ได้เอามาให้เด็กๆได้ดูท่านนี้ก็ซื้อมาจากหน่วยที่ท่านบอกไปเมื่อกี้นะครับก็ ขอขอบคุณท่าน ขอขอบคุณท่านมากๆนะครับผม ครับผมครับผม ก็เราก็ได้เข้ามาสอบถามท่านแล้วนะครับ ครับผมจะพาเดินเที่ยวเรื่อยๆนะครับดูดูเรื่อยๆวันนี้ก็ผมก็ได้มาถาม มาสอบถาม ท่านนายทหารก็ระดับสูงอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ท่านได้นำลูกน้องมา เอาแล้วก็เอายุทโธปกรณ์มาให้เด็กๆได้ดู แล้วก็ นี่ก็ได้อยู่ในเต็นท์นั่นเป็นประธานของเต็นท์ผมก็เข้าไปสอบถามแล้ว ครับ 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 สอทอครับ สอทอ ครับสวัสดีครับน้องสอครับผมถ่ายออกยูทูบนะครับครับของช่องสอ ครับ ครับผมสวัสดีครับ ครับผม ครับขอบคุณมากครับ ครับผม ครับดูครับเพราะว่าเด็กเด็กแล้วก็ คนโตและเด็กๆครับ กำลังเข้าแถวเป็นแบบ นะครับ ของที่ทางเทศบาล ของ ได้ รับประทานนะครับ ไทยนะครับ ก็ ก็ขอขอบคุณท่านที่ได้รับใจ นะครับ พร้อมจะท่านผู้มีเกียรติ ต่อไปนะครับ ครับวันนี้ก็ขอ ท่าน และท่านก็ ท่าน นะครับ ด้วยขอขอบคุณท่านมากๆ ครับก็มาเจอผู้ปกครองท่านหนึ่งนะครับพาลูกมา พาลูกมาในงานวันเด็กเดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์นิดหนึ่งนะครับ และผู้ปกครองวันนี้มีความสุขไหมครับที่พาลูกได้มางาน ครับ มีความสุขมากๆครับ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะครับพาลูกมาก็ขอให้มีความสุขตามครับ ครับขอบคุณมากครับ มุมนี้เป็นมุมของคุณหน่อย เดินทางนะครับ คุณหน่อยเดินทางนะครับ เข้าไปครับจะบอกทักทายมาแล้ว ครับผม มาจากหน่วยงานไหนครับจะขอดูป้ายนะครับ นี่ครับมาจากหน่วยงาน บริษัทไทยนอกนะครับ วันนี้ดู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 หน้าครับครับสวัสดีครับ ครับผมหน่วยงานมาจากไทยนอกนะครับมาร่วมกิจกรรมของวันเด็กวันนี้มาให้ความสนุกกับน้องๆหนูๆวันนี้ก็โอเคก็ถือว่าขอบพระคุณทางบริษัทไทยนอก จำกัดมหาชนนะครับผมครับ ครับผมครับขอบคุณครับ
บุ๊กของกองการศึกษา
ครับเรามาดู
หรือว่า Facebook ของเทศบาลเมืองบ้านฉางเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
น้องๆหนูๆนะครับหนูน้อยครับ
ถ้าอยากจะนำบุตรหลานของท่านไปเรียนในสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองบ้านฉางกันได้เลยนะคะ
เขาจะรับรางวัลครับผม ครับผม ครับผม มาดูเด็กๆนะครับน่ารักกันทั้งนั้นเลยนะครับเด็กๆครับผมครับ
ค่ะเชิญมอบได้เลยค่ะ เช่นเคยมอบตู้เย็นชนิดพกพาหิ้วไปมาได้
รับรางวัลนะครับหนูน้อยรับรางวัลครับผม
และตุ๊กตานะคะ
ครับผม
จะได้ตู้เย็นคนละหนึ่งกระป๋อง และได้ตุ๊กตาคนละหนึ่งตัวกลับบ้านไป สำหรับน้องๆหนูๆในวันนี้ค่ะ น่ารักมากๆนะคะสำหรับกิจกรรมในบูธต่างๆขอประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่เฝ้าระวังน้องๆเรื่องโควิด สิบเก้า ด้วยหยิบจับสัมผัสสิ่งใดแล้วก็ล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์เพื่อทำความสะอาดนะคะ
ครับดูนะครับ
ในตอนนี้ท่านนายอำเภอบ้านฉางท่านกิติพงศ์อุรวัฒน์นะคะก็เดินชมตามบูธต่างๆพร้อมกับทางท่านนายกเทศมนตรีเมืองบ้านฉางท่านดร จบกิจกรรมการแสดงนี้เดี๋ยวเราจะมีการแจกของกันบนเวทีก่อนเลย
ครับดูนะครับ ผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆก็มานั่งกันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ครับผม ดูกัน ทุกท่าน หลายหน่วยงาน
เอาละค่ะ
ครับ งานของเรายาวยาวนะครับยาวไปเลยนะครับ ยาวไป ยาวนานเลยนะครับงานของเรา วันนี้ก็เป็นกิจกรรมงานวันเด็ก ทุกๆคนของผู้ปกครองเด็กๆก็ มีความภาคภูมิใจและมีความดีใจกับบุตรหลานของท่านทุกคน ที่ได้พาลูกพาหลานของท่านมาร่วมกิจกรรมในวันนี้คือวันเด็กแห่งชาตินะครับทุกพื้นที่ในประเทศไทยคงจะทำเหมือนกันนี้หมดครับผม ครับ งานของเราวันนี้ก็ราบรื่นดีนะครับ งานนี้จะจะสำเร็จได้ก็เพราะหลายๆหน่วยงานที่เราร่วมมือร่วมใจกันนะครับ ในกิจกรรมวันนี้ มีหน่วยงานมาจากไหนมั่งเดี๋ยวผมจะถามอีกท่านหนึ่ง ครับสวัสดีครับมาจากหน่วยงานไหนครับเนี่ยครับ
โรงแรมคัทลีบ้านฉางครับ
มาจากโรงแรมแคทรีบ้านฉางนะครับผม ครับขอบคุณมากครับ ครับก็มาร่วมกิจกรรมของเด็กๆในวันนี้ก็คือมาจากหน่วยงานโรงแรมแคทรีบ้านฉางนะครับผมครับงานจะสำเร็จได้ก็เพราะหลายๆหน่วยงานเราร่วมมือร่วมใจมาวันนี้ก็คือเอาความสุขมามอบเด็กๆนะครับ นี่ก่อนเลย ครับ ครับวันนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับเพราะว่า งานของเราก็ ยังมี เด็กๆเข้ามาร่วมกิจกรรม ได้เริ่มเข้ามากันทยอยทยอยเข้ามานะครับ เพราะว่างานวันนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงหรือเที่ยง ก็เราก็ต้องรอครับผม เพราะว่าต้องรอน้องๆเขาจับฉลากครับผม ครับสวัสดีครับมาจากหน่วยงานไหนครับเนี่ย
จาก Permanent ค่ะ
เธอมาเน้นนะครับเป็น ครับผม ก็เอาอุปกรณ์การเรียนมาแจกเด็กๆนะครับของเล่นแล้วก็อุปกรณ์การเรียนของเด็กๆนะครับก็หลายหน่วยงานนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมวันนี้
มาลูกมาน้องอิงเดินมาทางนี้ค่ะ น้องอิงค่ะมาทางนี้ลูกขนมหมดแล้ว มาลูกมา
ครับผม ครับเจ้าของบ้านฉางก็มาเองนะครับบ้านไร่สมบัติเตียครับผม หมู่บ้านไกลวงเจ้าของ บ้านฉางเลยครับ มีชื่อเสียงโด่งดังในบ้านฉางมาตั้งยาวไกลครับผม มาจากบ้านไร่สมบัติเตียครับผม ครับ สายลายพรีเมียมคา ก็มานะครับบ้านสางเซ็นเตอร์คา ครับ ปูปลา มากันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ หลายหน่วยงานหลายที่มา ครับท้ายคลิปก็ผมผอ.ศรีก็ขอ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับช่องผอ.ศรีครับผม